สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการทำจุลินทรีย์ฮอร์โมนหน่อกล้วยนะครับ ทำไมผมจึงเรียกว่าจุลินทรีย์ฮอร์โมนหน่อกล้วยนะครับ เพราะว่าในหน่อกล้วยนะครับก็จะมี จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ ที่เอามาใช้กับ ในเรื่องของการเกษตร และที่สำคัญก็คือ ในหน่อกล้วยก็จะมีฮอร์โมนออกซินอยู่ ซึ่งฮอร์โมนออกซินนี้ ประโยชน์ของมันก็คือจะเร่งการเจริญเติบโตของต้นพืชได้ดี นะครับ หน่อกล้วยนะครับที่เราควรจะนำมาใช้ ทำจุลินทรีย์ฮอร์โมนหน่อกล้วยก็คือ ต้องเป็นหน่อ หรือเป็นกอที่ต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นดูแล้วว่าเป็นต้นที่เจริญเติบโตดีนะครับ กอที่ไม่ค่อยโตหรือว่ากอที่แห้งๆแล้งนะครับ ก็ไม่ควรจะเอามาทำเป็นจุลินทรีย์ฮอร์โมนหน่อกล้วย อันนี้ก็เป็นหน่อกล้วยนะครับที่เอามา หน่อกล้วยที่ดีที่สุดก็คือจะสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ1 เมตร แล้วลำต้นจะต้องอวบนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือตรงใบนะครับ ใบจะต้องเป็นใบเรียว เรียวเล็กแบบนี้นะครับ เพราะว่าหน่อกล้วยที่มี ต้นอวบและใบเรียวเล็กก็คือต้นกล้วยที่มีอาหารที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้าเป็นหน่อกล้วยที่ใบใหญ่ จะเป็นหน่อกล้วยที่เกิดจากต้นแม่ที่กำลังจะตกเครือนะครับ ก็จะทำให้ มีสารอาหารและมีฮอร์โมนน้อย นั่นเองนะครับ ในหน่อกล้วยนะครับ นอกจากจะมีสารอาหารและมีฮอร์โมน ที่เป็นประโยชน์กับต้นพืชแล้วก็ยังมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารแทนนินนะครับ สารแทนนินจะมีรสฝาดนะครับที่ต้นกล้วย หรือที่ปลีหรือที่ผลก็แล้วแต่จะมีสารตัวนี้อยู่ สารตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือจะช่วยกำจัดนะครับ และยับยั้งพวกเชื้อราและแบคทีเรียก็คือเป็น เชื้อราและแบคทีเรียที่เป็นโทษกับต้นพืชนะครับ แล้ว ที่ต้นกล้วยนะครับ ก็จะมีเซลลูโลสและคลอโรฟิลสูงนะครับ ก็จะช่วยในการเร่งนะครับ ขยายเซลล์ของพืชและสัตว์ได้ดี ก็จะทำให้ ต้นโตนะครับ แล้วก็ผลโตนะครับ และจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพกว่าจุลินทรีย์ประเภทอื่นนะครับ ก็จะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้เร็วกว่า และช่วยย่อยสลายดินดานได้ดีนะครับ เขานำเอาไปใช้กับ ดินที่เป็นดินดานดินแข็งนะครับ ใช้เวลาประมาณ 6 เดือนนะครับดินก็จะกลายมาเป็นดินที่อ่อนนุ่มนะครับ นุ่ม เหมาะสำหรับการทำการเกษตรได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ แสดงวิธีทำเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ทำการหั่นหน่อกล้วยนะครับ หั่นหรือ สับก็ได้นะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอาละครับหั่นเสร็จแล้วนะครับ คือเราจะหั่นให้ฝอย เป็นชิ้นบางๆมากที่สุดนะครับ ดีกว่าเป็นชิ้นหนาๆนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับว่าหน่อกล้วยที่เราเอามานะครับ มีดินอะไรติดมาเราก็ใช้ไปเลยครับ ไม่ต้องไปล้างแล้ว ถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับ ให้มีรากติดมานะครับ ต้นตะกี้ที่ผมใช้นั้น พอดีผมไปขอจากข้างบ้านเขานะครับ แล้วเขาก็ ขุดมาให้เท่านี้นะครับ ผมเองก็ไม่กล้า ที่ จะไปบอกเขามากนะครับ ส่วนใบนะครับ เราก็หั่น ใส่ไปให้หมดนะครับ หั่นให้ละเอียดเหมือนกันนะครับ ใส่ไปให้หมด เพราะว่า ฮอร์โมนออกซินที่มีมากที่สุดก็คืออยู่ที่ราก ปลายรากกับยอดนะครับเราจะเอา ส่วนพวกนี้ทิ้งไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่มีฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตอยู่มากนะครับ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เอาใส่ถังหมักนะครับ แต่ อัตราส่วนในการใช้นะครับ ระหว่างหน่อกล้วยกับความหวานนะครับ ก็คือพวกกากน้ำตาลหรือพวก น้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ หรือเป็นพวกน้ำอ้อย หรือน้ำตาลปี๊บก็ได้แล้วแต่ว่าท่านจะมีนะครับ อัตราส่วนก็คือใช้ หน่อกล้วยอยู่3ส่วนนะครับ แล้วก็ ความหวานอยู่1ส่วน สำหรับหน่อกล้วยอันนี้นะครับผมชั่งมาแล้วนะครับได้1 กิโล 2 ขีดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ กากน้ำตาล1ส่วนก็คือ4ขีดนะครับ แล้วเราก็เอามาผสมนะครับในถัง เราก็หาถังมาสักใบนึงนะครับที่มีฝาปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กากน้ำตาลครับ นี้ผมชั่งเกินมานิดหน่อยนะครับชั่งมาประมาณ5 ขีด 6 ขีด เพราะว่าเวลาเทแล้วกากน้ำตาลมันยังติดที่ภาชนะที่เราบรรจุมานะครับ มันจะได้ไม่ขาด นะครับก็คงพอนะ4 ขีด ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเรา ผสมลงไปแล้วเราก็คนนะครับ เราใช้แค่2อย่างเท่านั้นนะครับก็คือหน่อกล้วยกับความหวานก็เป็นพวกน้ำตาลหรือกากน้ำตาลนะครับ คน คนเสร็จแล้วให้มันเข้ากันอย่างนี้นะครับเข้ากันทั่วดีแล้วนะครับ เราก็ปิดฝา แล้วไปเก็บในที่ร่มนะครับ แล้วเราก็หมั่นควรคนนะครับอย่างน้อยๆวันละครั้งนะครับ จุลินทรีย์จะได้ทำงานดีขึ้นแล้วเราก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ เราหมักนะครับประมาณ1 อาทิตย์เราก็สามารถนำไปใช้ได้อันนี้นะครับก็หมักมาแล้วนะครับก็ใช้ไปบ้างแล้ว ก็คือหมัก1 อาทิตย์เราสามารถเอาน้ำบางส่วนไปใช้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่รีบมากนักนะครับเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก3 อาทิตย์ก็จะดีนะครับ จุลินทรีย์จะทำการย่อยสลายธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ใน หน่อกล้วยนะครับและพวกฮอร์โมนนะครับก็จะออกมาได้ ดีขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ขนาดใช้นะครับ ก็ใช้ประมาณ 1-2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ หรือประมาณ 20 ซีซี ก็คือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 3 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ เอาไปรดใต้ต้นไม้ก็ได้นะครับแล้วเอาไปฉีดพ่นก็ได้นะครับ ถ้าเอาไปรดใต้ต้นไม้นะครับ ที่ดินก็จะมีการเพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ดินร่วนซุยดีขึ้น แล้วก็จะช่วย ป้องกันพวกเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินได้ดีขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการป้องกันพวก โรครากเน่าได้ในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนฉีดพ่นทางใบก็ฉีดในช่วงสายๆหรือเย็นๆนะครับ ก็จะทำให้ ต้นพืชที่ เราปลูกนะครับได้รับประโยชน์ทั้งสารอาหารและฮอร์โมนทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วเราสามารถเอาไปใช้กับพวกสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ เราสามารถเอาไปฉีดพ่นบนมูลสัตว์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นเป็ดเป็นไก่เป็นหมูหรือ วัวควายก็แล้วแต่นะครับจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ ก็จะไปช่วยย่อยสลายมูลสัตว์เหล่านั้นนะครับ ให้ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันกำจัดกลิ่นเหม็นนะครับ ก็จะไม่ทำให้ มีแมลงวันมาหรือมีหนอนนะครับ แล้วสามารถเอาไปล้าง พื้นคอกสัตว์ก็ได้นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่น หรือกำจัดพวกเชื้อโรคต่างๆได้ในระดับหนึ่งนะครับ เราสามารถนำมาไปผสมนะครับกับฮอร์โมนไข่นะครับ ในอัตรา จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะกับ ฮอร์โมนไข่ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ผสมน้ำ10 ลิตรนะครับ เอาไปให้สัตว์กินนะครับ สัตว์ก็จะ รู้สึกสดชื่นนะครับกระชุ่มกระชวย เพราะว่าจะมี แอลกอฮอล์อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีความหวานนะครับ สัตว์เขาก็ชอบนะครับ ก็จะทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าในจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์ที่เข้าไปช่วยย่อยสลายอาหารที่สัตว์กินเข้าไปนะครับทำให้เขาขับถ่ายได้ดีนะครับ เขาก็มีสุขภาพที่ดีนะครับ หรือจะเอาไปใส่ แก้พวกส้วมเต็มก็ได้นะครับ ใช้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยสัก1ถ้วยนะครับเอาเทลงไปที่โถส้วมนะครับ แล้วก็เทน้ำตามลงไปนะครับ หรือพ่นกองขยะนะครับ ขยะที่อยู่ในบ้านนะครับ ถ้าเรา ไม่ทันได้ทิ้งนะครับ ก็เอาไปพ่นนะครับ ก็จะช่วย ลดกลิ่นเหม็นนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้จะไปช่วยย่อยสลายขยะ ก็จะช่วย เรื่องของแมลงนะครับ แมลงวันอะไรพวกนี้ให้ลดลงไปนะครับ ก็จะไม่มีหนอนนะครับ เอาสำหรับ การทำจุลินทรีย์-ฮอร์โมนหน่อกล้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ